ก็สวัสดีนะครับทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Titan Boy Channel วันนี้เราก็กลับมาเล่นเกม Final Fantasy เจ็ดแล้วนะ วันนี้อาจจะมีสองคลิปนะครับ เพราะว่าเวลาว่างเยอะ เพิ่งปิดเทอมนะครับ งั้นก็ไปกันเลย รถไฟขบวนสุดท้ายจาก sector แปด จะไปหยุดที่ sector เจ็ด ณ สุสานรถไฟ จากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกา ประมาณเที่ยงยี่สิบสามนะครับ มิดกา เวลา มาตรฐานมิดกา ยากจริงๆเว้ย บาเรตเรามาแล้วนะครับ ใครยังจำตอนที่แล้วผมจะสรุปให้ฟังก็คือฝั่งของพี่ บาเรตเราไปจ้างข่าวให้มาระเบิดตู้มของเตาปฏิกรณ์มาโค นี่คือเรื่องย่อของ part ที่แล้วนะครับ แล้วเราได้สู้กับบอส นั้นนี่แหละคือเหตุผลทำไมถึงไม่ชอบรถไฟขบวนสุดท้าย คนนี้ก็มีบทบาทเหมือนกันนะครับเรา ก็อยู่เฉยๆครับ มันยุ่งอะไรหมด เดี๋ยวได้มาแล้ว ขอร้องอ่ะ คุณกำลังรบกวนผู้โดยสารคนอื่น ต้องคุยกับเจสซี่นะครับจังหวะเนี้ย เฮ้ยคลาวคุณอยากจะดูนี่กับฉันไหม เป็นแผนที่ของ เขาเรียกว่าไงเดียเส้นทาง รางรถไฟของมิดกา มาดูด้วยกันเถอะ ถ้าจะอธิบายให้ฟัง โอเค จะเริ่มมานะ นี่คือโมเดลสมบูรณ์ของที่สมบูรณ์ของมิดกา มันคือหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งหมื่นสเกล จุดสูงสุดของที่นี่มีความสูงประมาณ ห้าสิบ เมตร เหนือจากพื้นดิน Main Support Structure Host ตัวค้ำยันหลัก อ่า มัน มันก็คือมันจะเป็นเสาครับง่ายๆ หมายเลขแปดทำการสร้าง Electricity ให้กา ในเมืองแต่ละเมืองจะมีชื่อของมัน แต่ไม่มีใครในมิดกาจำมันได้หรอก ดูต่อมาก็ได้ นี่คือการรถไฟมันจะเป็นเหมือนกับ คือมันจะเป็นวงกลมแล้วเนาะเข้าใจไหม ซึ่งแต่ละจุดมาทำการเช็ค ไอ ดี sensor เพื่อตรวจจับ อ่า มันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมขี้เกียจดูมันไม่มีประโยชน์แล้ววันนี้ มีเหตุผลที่ต้องดูด้วยครับ เพราะมันไม่มีประโยชน์เลย อ้าว ไอ ดี สแกนมาแล้ว ปีศาจแสงนี่หมายถึงเขากำลังใช้ ไอ ดี Security Check กระซิบกระซิบนะครับ โอ้ฉันรู้แล้วครั้งต่อไปอยากให้นายดูให้นายตัวนี้ นี่ผมอยากกระตอบแตงไอ้นี่เวยนะโอเค อ่านะ จังหวะนี้เราก็ให้ไปคุยกับบาเรตนะครับน้อง พอเราคุยกับบาเรตเสร็จเนี่ยบาเรตเขาก็ ดูขึ้นสิ เมือง ที่ไม่มีกลาง ที่ไม่มีกลางวันหรือกลางคืน ในพื้นที่นั้นเนี้ยเราไม่ สามารถเห็น ท้องฟ้าได้ เมืองลอยได้ ติ้งสิ ฮะ เคยรู้เลยเหรอว่า บางอันมันก็แปลไม่ได้นะ เมืองด้านบนมันเหมือนกับเป็นจาน ที่ก็จะพิซซ่าได้อันนี้คือผู้คนที่อยู่ด้านล่างก็ต้อง ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยจะต้องทรมานมันทรมานนะ แล้ว และในเมืองก็เต็มไปด้วยมลพิษทางอากาศ ข้างบนนั่นน่ะ มันมีเตาปฏิกรณ์ที่จะทำการดึงเอาพลังงานดูด นั่นคือเหตุผลที่ทุกคน ขึ้นมาอยู่บนเพลท ฉันไม่รู้อ่า อ่าช่างช่างมันเถอะ ฉันรู้ว่าไม่มีใครอยู่ในอาศัยอยู่ในสลัม พวกเขาก็เหมือนกัน มันก็รถไฟล่ะไม่สามารถไปที่ไหนได้ ถ้าไม่มีรางรถไฟ ผมว่าจะแปลถูกครับมาแล้ว ไม่รู้ผมควรลดเสียงหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า เสียงมันดังไปนิดนึง รอบที่แล้วผมเช็คแล้วเสียงมันดังไปหน่อยเลย ก็เลยคิดว่าจะลดเสียงสักนิดนึง มาถึงแล้วนะครับ ทางนี้ ภารกิจสำเร็จแต่ว่าอย่าขี้เกียจนะ อ่าส่วนที่ยากกำลังกำมาอย่าไปกลัวถึงการระเบิด อันต่อไปมันจะมันจะหนักกว่านี้อีก มันจะระเบิดระเบิดหนักกว่านี้เจอกันที่ที่หลบภัยไงนะ เราไม่สามารถไปตรงนี้ได้นะ เอา ไปได้เฉย แต่ต่อให้เราไปได้เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ เห็นนะว่าทางมันปิดนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรไปก็ทำตาม quest ครับ ก็ตาม quest หลักมันก็จะให้เราไปตรงนี้นะครับ ทางนี้ ส่วนตรงนี้เป็นจุด save มีให้เรา save ได้ แต่ไม่ต้อง save แล้วครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายฟังว่าเล่นยังไง มันได้เปิดออกไป ตรงนี้เราสามารถเข้ามาได้นะเราเข้าให้ดู ตรงนี้ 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 อ่า เห็นละ ตรงนี้ทำให้เราสามารถซื้อไอเทมได้นะครับ เฮ้ยเนื้อ เอาหน่อย หึม อะไรวะไม่เข้าใจอันนี้ไม่ต้องไปแล้วมันไม่มีประโยชน์ และอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ นี่คือไอเทมที่เราต้องการครับ Iron Bangle มันเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็น armor หรือว่าเป็นอุปกรณ์สวมใส่ชนิดเดียว ที่ใส่แล้ว มันไม่มีทางกลับมาได้แล้วครับ เราไม่สามารถซื้อมาจากไหนได้แล้ว เพราะงั้นก็เลยแนะนำว่าซื้อสักสามอันติดตัวไว้ เนี่ยนะบนนี้ เราถ้าขี้เกียจจะเติมมานาเนี่ย เติม potion เนี่ยผมแนะนำว่าใช้เถอะครับ เราก็ทำการเดินทางไปเลยนะครับ พอเราซื้อไอเทมครบแล้วเนี่ย ก็ให้ equip ไอเทมไปยัง Cloud Iron Bangle มันก็จะช่วยทำให้เรามีโอกาสป้องกันได้ดีกว่าเดิมนิดนึง โอเค ไปได้แล้ว จากนั้นเดินทางไปหาตรงนี้ จะเจอเข้ากับทีฟาป้าป๋า มาเลยนี้ มาเลน มาเลเน่เหรอ เราจะไปพูดอะไรกับคลาวไม่ได้นะ จะไปพูดอะไร อ่ะพวกนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะ เนี่ยกลัวกลัว ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคลาว ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีขึ้นนะ คุณได้สู้กับบาเรตหรือเปล่า อืม จะโตขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อตอนฉันเด็ก เธอยังต่อสู้แล้วก็ร้อง แล้วก็ at the drop of the hat อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็ลืมๆครับ ที่ฝากกันมาแล้ว Flower ดอกไม้ก็เหรอ ดีจังเลย ฉันไม่เคยเห็นเจ้าสิ่งนี้ในที่ไหนเลยนะ แต่ว่า ดอกไม้เพื่อฉันหรือคลาว ขอบคุณนะคลาว กลิ่นมันดีมากเลยล่ะ ฉันคิดว่าฉันควรจะเติมดอกไม้ด้วยควรจะเติม ฉันควรจะเติมของในร้านด้วยดอกไม้ เอาดอกไม้มาใส่ในร้านมาเนี่ย คือเราก็ต้องเดินข้างนอกเพื่อให้บาเรตเข้ามา มา welcome home มากลับบ้าน นี่มาแล้ว ดี เป็นยังไงบ้างไหม บาเรตดีเลยเหรอ เยี่ยม อะไรอะ เออน่าเขาจะไปประชุมกันแล้วนะกันนะครับน้อง ประชุมกันแล้วนะ นั่งก่อนสิ ยาม อืม โอเค คลาวคุณรู้สึกดีไหม เธอทำไมอ่ะ ไม่มี ไม่มีเหตุผลเลยหรอก ฉันก็รู้สึกว่านายดูเหนื่อยๆ นิดๆหน่อยๆ กดปุ่มตรงนี้ ก็จะลงไปได้ เกี่ยวบาเรตเพื่อเอาตังค์นะฮะ โอ้คลาว เรื่องนี้ฉันจะพูดด้วยนะ ไม่ใครมาจากโซเจอร์เพื่อสู้ของวันนี้ใช่ไหม ไม่อะฉัน positive แปลว่าเราว่าคิดบวก เสียงของนายดูชัวร์ดู นายนั่นแหละ อืม คลาว ใช่ นายแข็งแกร่ง นายก็มาจากโซเจอร์นี่ แต่ว่าอย่าลืมว่างั้นเลยนะ นายกำลังทำงานให้กลุ่มอวาแลนซ์ตอนนี้ อยู่กับชิระงั้นเหรอ นาย ถามคำถามฉันแล้วก็ตอบคำถามทั้งหมดนะ อาจจะขึ้นไปด้านบนห้าจะคุยเรื่องเงิน วันนี้ รอก่อนข้าว ที่ฟ้าไปเข้าไปเถอะ ดูท่าว่า ฉันหุบปากฉันไม่คุย ฉันไม่สนอะไรเรื่องเกี่ยวกับชิระหรือว่าโซเจอร์ ที่ผมสนคือตังค์ ฉันก็ไม่ได้ผิด ฉันไม่ได้แคร์เรื่อง กับวอลแลนซ์หรือว่าดวงดาวอะไรทั้งนั้นเลย เอาตังค์หูครับ ฟังก่อนนะช่วยร่วมกับพวกเราที่ร่วมกลุ่มกับพวกเราที่ ขอโทษนะทีฟ้า ดวงดาวกำลังกระตายอย่างช้าๆและสุดท้ายมันก็ต้องตายต้องมีสักใครสักคนนึงช่วย ทำมันสักอย่าง ก็ให้บาเรตกับเพื่อนของเขาทำเองสิ อ่าไม่รู้ไม่รู้จะแปลยังไงให้มันดูเข้าใจง่าย ก็ เธอจะออกไปจริงๆเหรอ เธอจะออกไปโดย นอเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ทิ้งเพื่อนในวัยเด็กของเธอกันเหรอ ฮะ เธอลืมสัญญาใช่ไหมล่ะ สัญญา งั้นเธอก็คงจะลืมจำได้ไหมคราวเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะ นั่นสิคราวเธอจำได้ไหม ใช่ฉันจำมัน อืมบางทีอาจจะไม่แปลเขาบางช่วงก็อาจไม่รู้จริง ฉันบอกแล้วฉันบอกเธอแล้วว่าฉันไม่เคยมาที่นี่ รู้สึกหนาวๆนะ ขอโทษที่ฉันมาสาย เธอต้องการจะพูดอะไรกับฉันบางอย่างงั้นเหรอ เมื่อถึงหน้าเมื่อถึง ฤดูใบไม้ผลิฉันจะออกจากเมืองนี้เพื่อไปที่เมกา ผู้ชายทุกคนจะออกจากเมืองนี้ แต่ว่าฉันแตกต่างกว่านั้น ฉันไม่ได้ไปเพื่อไปหางาน ฉันอยากจะเป็นเข้าร่วมโซเจอร์ ต้องเป็นที่นั่นให้ได้จะต้องเป็นเขาเรียกว่ายังไงเบสดีที่สุดอะเหมือนกับเซฟิรอส เซฟิรอส เซฟิรอสผู้ยอดเยี่ยม มันไม่ได้ยากใช่ไหมที่จะเข้าร่วมกลุ่มโซเจอร์ ฉันคิดว่าฉันจะเข้าได้ นั่นอาจจะ ฮะ ทำไมเธอน่าจะไปอยู่ในหนังสือพิมพ์ถ้าเธอทำได้ดีอะนะ เราจะลองดู เฮ้ย ทำไมเธอไม่ทำสัญญากับฉันอะ อืม ถ้าเธอดังแล้ว ฉันก็คงจะไม่ไหว เธอต้องเข้ามาช่วยฉันใช่ไหมถ้าหากฉันบาดเจ็บ อะไร เมื่อฉันอยู่ในภาวะตกกังวล ฮีโร่ของฉันจะมาช่วยฉัน อืม เซฟความอะไร นี่ก็อะไรอย่างเดียวเลยครับ น่า สัญญากับฉัน ก็ได้ฉันสัญญา เธอจำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ หรือว่าเธอ จะเออฉันไม่ใช่ ฮีโร่ ฉันไม่ได้ดัง ฉันทำสัญญาไม่ได้ สัญญาไม่ได้ เธอว่าเธอก็ทำความฝันของเธอเป็นจริงแล้วนี่ อย่าบอกนะว่าเธอไม่ได้เข้าร่วมโซเจอร์นะ มาเถอะ เธอต้องทำการ keep their promise คือรักษาสัญญา รอสักวินาทีหนึ่งสิ วิธีใหญ่เลยเหรอโซเจอร์ สัญญานี่คือสัญญาเฮานี่ มิสซิบาเรสแตทหนึ่งพันห้าร้อยกิล นี่คือเงินฉันอย่ามาอย่าไม่ขำเลยนะ เลยนะเถอะ ถ้าหากขอถ้าหากภารกิจต่อไปฉันขอสักสามพันได้ไหม ฮะ คือมันดีโอเคมันโอเค เฮ้ยนั่นมันเงินของ กับเงินเก็บโรงเรียนของมาเลเลมาเลเน่เลยนะ อะไรคือบาเลตเราไปเอามือลูกมาใช้เลยสองพัน ขอบคุณนะคราว เขาจะพักกันหรอวะ โอเคผมจะได้สอนทริคสักที เราทริคในวันนี้ ที่ผมจะสอนก็คือ เรื่องของ Materia ซึ่งทริคนี้สำคัญต่อการเล่นมากๆ เป้าหมายของเราคือ sector คือเตาปฏิกรณ์ หมายเลขห้า ไปที่ first เข้าไปยังรถไฟก็จะประมาณนั้น นี่คราวก่อนจะไป ก่อนจะถึง ภารกิจเนี่ย ฉันขอเลยนายอย่างหนึ่งฉันจะถามนายอย่างหนึ่ง ฉันไม่เคยจะรู้วิธีการใช้ materia นะ ก็จะให้ materia กับนายแล้วนายก็ลองสอนวิธีใช้มันสิ คือต้องเข้าใจก่อนว่าเข้าไปที่เมนูนะ เราจะเห็น Materia ซึ่ง Materia จะหาได้จากการซื้อการฆ่า แล้วก็การเก็บมาใช้ หลังนี้ การเลือก Materia ว่าเรากดเลือก Materia แล้วเนี่ย ก็ให้เราเลือกตัวละครที่จะสวมใส่ Materia เข้าไป จากนั้นเราก็เลือก Materia ใส่เข้าไปในสล็อต แต่ตอนนี้ผมรอดูเขาทำเองดีกว่า เดี๋ยวอธิบายคงไม่เห็นภาพครับ เลือกไว้ที่ Materia กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ รู้สึกว่าอะไรอยากให้ใครใช้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่านี่คืออะไร อย่างนี้เขาเรียกว่า pair ครับ เป็นช่อง Materia แบบ pair pair คืออะไร pair คือการที่เราสามารถ add support Materia เช่นพวก all add effect พวก quadra magic ใส่เข้าไปได้ครับ เพราะง่ายๆมันก็คือการเชื่อม Materia เข้ากันได้ครับ เป็นเหมือนกับการเชื่อมพลัง Materia สองอันเข้าด้วยกันได้เหมือนกันครับ แต่มันยังไม่จบแค่นี้แน่นอนครับ ไอ้ที่มันเป็นก้อนๆอันนี้อันเดียวคือมันไม่มีการแพ้คือใส่แล้วคือใส่ไปเลยนะครับ เพราะงั้นก็อย่าไปใส่อในช่องนี้กันครับ และอันนี้ส่วนสำคัญครับ อืม รอกันดีครับพี่ อ่ะ ดูนะ คือมันจะมีเลเวลของ Materia ซึ่งการที่ทำ up level ของ Materia ต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า เอ พี เอ พี จะได้จากการต่อสู้กับพวกสิ่งมีชีวิต หรือบอส หรือศัตรู ซึ่งผมแนะนำสามตัวที่พอจะฟาร์ม เอ พี ดีๆ ก็คือ ตัวแรก Mover ครับ ถ้าเราไม่จำไม่ผิดผมว่ามันมีโอกาสเจอแค่ สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน Northern Curve แล้วก็ Magic Pot ซึ่งเราจะต้องเคลี้ยงเลเซอร์ให้มัน กับอีกตัวหนึ่ง เป็นพวกบอสครับ ผมแนะนำเป็นชอนเบอรี่ไม่ก็ Dark Dragon นะครับ และอีกอย่าง Materia เนี่ยพอเรา level up มันก็จะได้ความสามารถไปด้วยเห็นไหม แล้วแต่ละ Materia มันจะมี status ของมัน และเมื่อเราสวมใส่ Materia อะไรเข้ามาเนี่ย เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมีแถบ command ขึ้นมา ถ้าเราใส่ summon มันจะมีแถบ summon ถ้าเราใส่ที่เป็นสีเหลืองมันก็จะเป็นแถบอื่นขึ้นมา Magic ก็คือ Magic เลยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าคุณอยากจะทำการเอาอะไร Materia อะไรออกก็กดสามเหลี่ยมครับ จะสังเกตได้ว่า Materia มันบวกค่า status ด้วยนะครับ และ status ของ Materia บางอันอาจจะบวกเลยบางอันอาจจะลบ แต่มี Materia อันหนึ่งที่ไม่มีทางลบหรืออะไรบวกอะไรได้เลยนะครับ Materia ที่ไม่สามารถชนิดของ Materia ที่ไม่สามารถ ลบค่า status อะไรของเราได้เลยแต่มันทำได้แค่บวกคือ Command Materia ครับ ทุก Command Materia ไม่สามารถลบ status อะไรเราได้ครับ มันทำได้แค่บวก เช่น Steel ก็อาจจะเพิ่ม Dexterity บวกสอง point ครับ อย่างนี้ก็มันจะลด Strength ของเรา แล้วลด Magic มันจะเพิ่ม Magic ลด H Max เอช พี สอง แต่เพิ่ม Max Mana เอ็ม พี หรือว่า Magic Point นั่นเองครับ หมดแล้วครับ เนี่ย เปิดไปแล้วจบแล้ว แต่ เดี๋ยวก่อนผมมี trick อีก trick หนึ่งรอก่อนนะบาเรต Material System Unlock แล้วครับ เดี๋ยวส่วนที่ผมสำคัญที่สุดคืออันนี้ นี่ ส่วนที่สำคัญที่สุดคืออันนี้ครับ เห็นอะไรไหม สังเกตอะไรไหมครับ กดเข้าไปที่ Equip ครับ เราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่า Growth อยู่ Growth คืออะไร Growth คือค่าประสบการณ์ เอ พี ที่เราจะได้ครับ Growth จะมีทั้งหมด สี่ แบบ คือแบบแรก normal มันให้มาร้อยเราก็จะได้ร้อย แบบที่สอง double ซึ่งทุกตัวละครจะมี อาวุธ double ที่จะมี สี่ ช่องเป็นของตัวเอง ยกเว้นตัวละครเดียวคือพี่ซิดครับ ต่อ อันต่อมาคือ triple ซึ่ง triple เนี่ยมีแค่ สอง อาวุธในเกม และมีแค่ สอง ตัวละครเท่านั้นที่ใช้มันได้ นั่นก็คือ Cloud ดาบของมันก็คือ Apocalypse หาได้จากการ ไปยัง Ancient Forest ในด่านสุดท้ายของ Ancient Forest นะครับ การจะเข้า Ancient Forest เราสามารถทำได้ สอง วิธี หนึ่ง ฆ่า Ultima Weapon สอง เอาโชโกโบสีทอง และอีกตัวหนึ่งคือ Scimitar ง่ายมากครับอันนี้คือเมื่อเราถึงภารกิจจูนอนแล้วเนี่ย เนี่ยไอเรือดำน้ำมันจะมีกล่องให้เราไปเก็บครับ มันจะมีสองกล่องคือ Scimitar กับ Leviathan Scale ถ้าเราไม่เก็บไอ้กล่องสองกล่องเนี่ยเราก็จะพลาดตลอดกาล กับอีกอันหนึ่งคือ Nothing ซึ่งจะไม่เพิ่มอะไรเลย ส่วนส่วนใหญ่ Nothing เนี่ย มันจะอยู่กับพวก Ultimate Weapon กับ อาวุธที่มันให้ status สูงแต่ไม่มีช่องใส่ Materia ส่วนใหญ่ จะเป็นอย่างนี้ เขาจะให้อะไรนะ ขอฟังก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะให้เลยเหรอ ไม่ใช่ยังไม่ให้เหรอ อ๋อให้คนที่ชั้นสองสอนนะ นี่คนนี้แหละ ตรงบริเวณนี้ชั้นที่สอง คือตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการสอน สิ่งต่างๆ ที่เดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆเพราะงั้นก็ไม่ต้องคิดเยอะ อ่า ครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  ผมเห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้เมื่อกี้ ผมเพิ่งเจอเมื่อกี้ชัดๆเลย ออแมทเรีย เฮ้ย ได้มาแล้วครับ ออแมทเรียอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน materia ที่ขายได้ราคาสูงที่สุดในเกมเลยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมได้ออแมทเรียมาแล้ว ซึ่งผมจะทำการ pair อเข้ากับ Ice โดยผมจะทำการให้คลาว มี Restore Barret จะสวมใส่เป็น Ice และผมจะทำการสวมใส่ทุกตัวละคร ให้เป็น อ่า เรียกว่ายังไงดีอะ ให้เป็น Iron Bangle ให้หมดเพื่อให้มีความอึด จากนั้นเราจะทำการเดินทางต่อ เมื่อกี้ผมเกือบพลาดดีนะเมื่อกี้ตาผมเห็น เกือบเสียฟรีแล้วไหมล่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอกครับ เราสามารถเก็บไอเทม materia ได้จากการวางพื้นหรือกับกล่อง อันนี้เป็นร้านขาย materia อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เราขาย เราซื้อ ที่เราต้องการจริงๆจะมีทั้งหมดดังนี้ Fire Materia กับ อีกอันหนึ่งคือ Restore Materia สำหรับผมผมคิดว่า ซื้อแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ ผมคิดว่านะ จากการคำนวณผมคิดว่าถ้าเราเอา Lighting มาฟาร์มเนี่ย คือตอนนั้นทุกคนต้องเข้าใจว่าเรามี Materia น้อย คิดดีๆก็ต้องก่อนที่คิดจะดีต้องก่อนคิดดีต้องคิดให้ดีอ่ะ คือถ้าคิดไม่ดีนี่คือมันพลาดได้เลยนะ คิดผมเอา Restore มาใส่กับบาเลตแล้วก็ใส่ออให้บาเลตดีกว่า เออเนี่ยหล่อกว่าเยอะ อย่างเงี้ยแหละ สวยครับ ทีมผมจะเป็นทีมสายป้องกันนะครับ จะ เป็นทีมสายป้องกันไม่ใช่สายจู่โจม เพราะผมรู้สึกว่าสายจู่โจมมันไม่ค่อยดีครับ จริงๆนะสายจู่โจมมันแบบ มัน มัน มันไม่ดีอะเออ มา สายจู่โจมมันก็ตามนั้นแหละครับน้องๆ สายจู่โจมมันบ่ค่อยดี ผมก็เลยคิดว่า สายจู่โจมเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีสำหรับคราวนี้โดยเฉพาะนะครับ เอาเป็นว่า ตอนนี้เราก็ต้อง stream เกมต่อใช่ไหมล่ะ แต่ว่า ผมมีปัญหาครับ คือ คิดว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่บอกครับว่าจะทำสองคลิปในหนึ่ง part เพราะงั้นผมจะขอหยุด part สองไว้เป็น อี พี แรกแล้วกันนะครับ part สอง อี พี ที่หนึ่ง ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ไม่ต้องห่วงครับ มันจะมีให้ดูอีกครับ แต่ว่า แค่ต้องรอก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่เด้อ